สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ก็พาคนงานเข้ามาตัดไม้ในสวนกันนะครับ ไม้ในสวนกันอันนี้ก็เป็นแปลงที่อยู่ข้าง สระน้ำกันนะครับนี่ แปลงนี้ก็เป็นไผ่อายุ3 ปี 3 ปี 2 เดือนครับ นี่ แปลงนี้ก็เป็นแปลงตัดไม้ไผ่สำหรับเรานะครับ เอาไว้ตัดลำขายโดยเฉพาะนะครับนี่ วันนี้ก็ตัดกันเป็นวันที่3นะครับ ก็ยังไม่เสร็จกันเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ ใช้ทำนั่งร้านนะครับ นี่ก็จะมีลักษณะ อยู่ที่ประมาณ2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วนะครับนี่ ครับ อันนี้เราปลูกที่ระยะ3 คูณ 3นะครับปลูกไม้ไผ่ห่างกันที่อยู่ที่ระยะ3 คูณ 3นะครับ ทรงเขาจะได้นะครับ ทรงเขาจะสวยไม้เขาจะยาวนะครับ นี่สังเกตลำนี้นะครับ นี่ ครับ โอเคครับถือว่าผ่านครับสำหรับทรงไม้ในระยะ เท่านี้นะครับ ในระยะห่างที่3 คูณ 3นะครับ คนงานก็กำลังเลาะกิ่งเลาะตากันอยู่นะครับ ปีหน้าได้เยอะครับไม้แปลงนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ